สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้า วันนี้ฝนตกทั้งวันเพื่อนๆจ๋ามาทานข้าวมื้อค่ำกันจ้าเพื่อนๆจ๋าอีก10 นาที1 ทุ่มนะคะ แม่ไปได้ตัวนี้มาซุปบักมี่จ้ะซุปบักมี่ร้านประจำนะคะซุปบักมี่ร้านประจำไปดูซุปเห็ดพูดผิดไปดูซุปเห็ดไม่มีก็เลยเอาซุปบักมี่มาแทนเพื่อนๆจ๋านี่ถุงละ30 บาทซุปบักมี่ถุงละ30 บาทจ้านี่นะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ของคุณพ่อเขาน้ำพริกกากหมูน้ำพริกกากหมูถุงละ50 บาทเพื่อนๆจ๋านี่50 บาท ผักเพื่อนๆจ๋าผัก มีผักด้วยนี่มีกระหล่ำปีแตงกวานะคะเพื่อนๆจ๋ากระหล่ำปีแตงกวากวางตุ้งต้นหอมนี่วันนี้มีผักด้วยจุกๆเพื่อนๆจ๋านี่ วันนี้แม่ทานข้าวกับซุปบักมี่นะคะน้ำพริกกากหมูเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ผักจ้าเซตนี้เลย กินกับข้าวผัดของลูกสาวเพื่อนๆนี่ นิดๆหน่อยๆเหลือแม่ก็เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้สะสมไว้นิดๆหน่อยๆสะสมเอาไว้สะสมเอาไว้ 2-3 วันก็มาอุ่นกินทีนึงได้จานหนึ่งพอดี กินข้าวกันเลยจ้า คือเงินทุกบาททุกสตางค์มีค่าใช้สอยอย่างประหยัด ข้างล่างเป็นไข่เจียวข้างบนเป็นข้าวผัด แม่เอามาเทรวมกัน2 วันแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วก็มาเวฟกินเพื่อน กินได้แม่ไม่ซีเรียส เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปบักมี่ก่อนเพื่อนๆว่าจะอร่อยไหม ปาดกับแตงกวา อร่อย รสชาติเหมือนน้ำพริกเห็ดอะเพื่อนๆต่างกันที่ บักมี่ กับเห็ด อร่อย บีบมะนาว ไปลองชิมน้ำพริกกากหมูหน่อยเพื่อนๆ ของคุณพ่อเขาไม่อยากแย่งเขากินให้เขากิน ให้เขากิน แต่เคยกินหลายครั้งแล้วแหละเพื่อนๆจ๋าน้ำพริกกากหมูอะ เคยกินหลายครั้งแล้วแม่เคยกินหลายครั้ง ยังอร่อยกรอบเหมือนเดิม อร่อยมาก50 บาท น้ำพริกกากหมู แตง อร่อย เต็ม10อร่อย อร่อยมาก น้ำซุปบักมี่ก็อร่อยเพื่อนๆนี่ แซ่บ ผักลวกกวางตุ้ง ซุปบักมี่ เป็นข้าวผัดจ้ะ เวลากินเหลือก็ใส่ถ้วยเก็บไว้ ซุปบักมี่อร่อยนะเพื่อนๆ แซ่บ กินกับข้าวเหนียวก็ได้กินกับข้าวสวยก็ได้เพื่อน แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบข้าวหอมมะลิบางคนก็ชอบข้าวสาวให้ ติดใจน้ำพริกกากหมูคุณพ่อ อันนี้แข็ง กลัวฟันหัก แข็งแล้วก็ไม่ฝืนเคี้ยวนะเพื่อนๆเดี๋ยวฟันหัก ซุปบักมี่ค่ะ ผัก ซุปบักมี่เพื่อนๆ น้ำพริกกากหมู วันนี้แม่ทำชามะนาวกินเอง เปรี้ยว ชามะนาวกินเองค่ะ เพราะว่ามะนาวที่บ้านเหลือเยอะเพื่อนๆมันจะสุกหมดแล้ว เพราะว่า ขายเงียบแม่ก็เลยเอามาทำเป็นชามะนาว เห็นคุณพ่อบ่นอยากกินนี่เพื่อนๆซุปบักมี่กับกะหล่ำปีลวก อร่อย นานๆจะกินผักเต็มจาน พี่บอสทำไมแกงจืดเหรอ
ผัดถั่วงอกเต้าหู้
คุณพ่อทำผัดถั่วงอกเต้าหู้แม่บ่นอยู่2 วัน เห็นนะคุณพ่อส่งรูปมาให้ดู แม่ก็บอกว่าอยากกินมากเลยแต่แบบแม่ไม่อยากทำ เขาไปซื้อมาทำให้เลยเซอร์ไพรส์คิดว่าทำแกงจืด อุ้ยตายแล้ว ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้แม่หัวเสียกำลังลำบากลำบากอยู่ เพื่อน มายืมตังค์ ไม่คุยกันมาต้องนานนะ เกือบ 2-3 ปีได้ ก็เจอกันฉับฉวยก็ไม่คุยกัน แต่เดือดร้อนไม่ยืมตังค์ เราก็ลำบากอยู่ ต่างคนต่างลำบาก ซุปบักมี่เพื่อนๆจ๋านี่แซ่บมาก อร่อยเหมือนซุปเห็ดเลยเพื่อนๆจ๋าต่างกันที่เห็ดกับเขาเรียกว่าต่างกันที่เห็ดกับ อะไรอ่ะ บักมี่ขนุนเนาะบักมี่แปลว่าขนุนป่ะพี่ป๊อป
อืม
อร่อยรสชาติร้านลุงคนนี้เขาตำดีมีฝีมือ โอมน้ำอีกป่ะ อร่อย ตอนนี้คุณพ่อก็ไม่มีหรอกไส้แห้งเหมือนกันเพื่อนๆจำมายืมคนเราอ่ะเป็นเพื่อนกันต้องคุยกันเสมอต้นเสมอปลายไม่ใช่หายกันไปโกรธกันไป พอโผล่ไปทีมายืมตังค์ คนอย่างเงี้ยคบยาก เพื่อนคุณพ่อมีหลายรูปแบบเนาะ บางคนที่หายไปแล้วก็ยังคุยเหมือนเดิมเจอกันก็ทัก เรื่องผู้ชายคือเรื่องผู้ชายไปไม่ใช่มาโกรธครอบครัวเขาตามไปด้วยงง แม่คุยเรื่องเกือบ 4-5 ครั้งไม่คุยกับแม่แม่ไม่คุยเลย คนเราอย่าไปเย่อหยิ่งเพื่อนๆมีจน มันก็คือคนไม่ใช่พอตัวเองมีหน่อยแล้วมาโกรธคนอื่นเขาทำเป็นมั่งมีมันไม่ใช่ แม่โคตรไม่ชอบเลยคนแบบเนี้ย วันนี้เพื่อนๆจ๋ามื้อค่ำบ้านแม่ซุปบักมี่จ้านี่แม่ขอคุณพ่อกินก่อนเพราะว่าหิวแล้วก็อยากลงคลิปตัวนี้อร่อยมากแต่ดูสีสันไม่น่ากินนะเพื่อนๆแต่อร่อยอ่ะมันดูซีดๆจืดๆแต่อร่อยมากซุปบักมี่จ้ะกินกับผักลวกนี่เพื่อนๆผักเต็มจานนานๆกินผักทีนี่เพื่อนๆจ๋านี่ นี่ แล้วก็น้ำพริกกากหมูของคุณพ่อแต่วันนี้คุณพ่อเซอร์ไพรส์แม่แม่บ่นมา2 วันว่าอยากกินผัดเต้าหู้เพราะแม่เป็นคนจีนเนาะเหมือนน้าของคุณพ่อเขาอะเขามีแฟนเป็นคนจีนใช่ไหมเขาก็ชอบกินของจีนๆอยากกิน อยู่ๆคิดว่าเขาไปซื้อแกงทำแกงจืดซื้อทำให้แม่กิน ดีใจจังเลย เนี่ยอยู่ด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขต้องเลือกครอบครัวก่อน บ้านเราก็ยังผ่อนอยู่ลูกเราก็ยังเรียนอยู่เล็กด้วย เราไม่ได้มีใครมา support เราจะไปหาตรงไหน โกรธตรงที่ว่าไม่คุยกันมา 3-4 ปีโกรธกันอะ เรื่องเงินเงินทองทอง พอจะมาดีกันมาขอยืมตังค์มันทุเรศเพื่อนๆมันไม่ใช่อ่ะ เห็นเราเป็นตู้ ATM เหรอ เวลาอยู่ตัวเองอยู่ดีมีดีกินสุขก็ไม่เคยนึกถึง เวลาเราลำบากเราก็ลำบากในครอบครัวเราไม่ได้มีใครมาช่วยเรา ช่วยเราก็เอาคืน ยังโกรธไม่หาย โกรธแต่ไม่ได้อาฆาตอะไรนะเพื่อนๆก็แค่โกรธไม่อยากยุ่ง ถึงกับขั้นเกลียดไหมก็ไม่ได้เกลียดก็แค่เฉยๆ แต่แม่เอาครอบครัวเอาลูกก่อนลูกยังเล็ก เขายังกลัวลูกเมียเขาอดเลยเราก็กลัวลูกเมียเราอดบ้าง น้ำพริกกากหมู พี่นะเล่นแล้วก็พักบ้างนะลูก อิ่มจ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวแม่เก็บไว้คุณพ่อทานบ้างค่ะ วันนี้แม่แหม่มทานซุปบักมี่นะเพื่อนๆจ๋ารสชาติอร่อยมากแม่ซื้อมาจากที่ตลาดโกสุมนะคะ แถวดอนเมือง ซุปบักมี่แล้วก็ผักสดผักต้มผักลวกสารพัดผักค่ะวันนี้ น้ำพริกกากหมูของคุณพ่อค่ะ ก็แซ่บอยู่เหมือนกันเพื่อนๆจ๋า ส่วนของแม่เอาข้าวผัดที่กินเหลือๆไม่ได้ทิ้งเพื่อนๆขูดๆๆๆเก็บมาไว้ได้ถ้วยหนึ่ง พอและอิ่มแค่นั้น ส่วนของลูกก็กินข้าวผัดกุ้งลูกแม่ไม่อดนะ ต่อให้แม่กับพ่ออดแค่ไหนแม่ไม่เคยปล่อยให้ลูกอดนะ ข้าวขนมนมเนยนมพร้อมบางทีแม่ก็กินแค่มื้อเดียวให้ลูกกินเพราะช่วงเนี้ย เราอาจจะติดติดขัดขัดแต่ก็ไม่ได้แย่ แต่ลูกเราไม่เคยทิ้ง เราให้ลูกเรากินเพื่อนๆจ๋าเรามีเขามาแล้วเรารักเขามากที่สุด ลำบากก็ลำบากสู้กันไปเพื่อนๆจ๋าคนเราล้มลุกคลุกคลานจะกี่ครั้งก็ไม่เป็นไร ขอให้เราสู้แล้วมีสุขภาพแข็งแรงจะได้สู้ต่อเพื่อนๆเงินในกระเป๋าหมดไม่เป็นไร สุขภาพแข็งแรงเราหาได้เพื่อนๆเรายังมีแรงเรายังมีแบบกำลังใจเรายังมี10มือ10นิ้วที่จะสู้ต่อนะเพื่อนๆนะ แม่แหม่มลาไปก่อนนะ วันนี้อาจจะดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเพื่อคนโทรมายืมตังค์ <laughs> ทั้งที่เราก็แย่ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายเฉยๆเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปแม่แหม่มด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าสิ้นปีนี้ขอให้แม่ผ่าน 4,000 ชั่วโมงเพื่อนๆช่วยดูคลิปแม่เยอะๆนะคะ อาจจะไม่หวือหวาอะไรเพื่อนๆจ๋าแต่ขอให้ช่วยกันดูแล้วเดี๋ยวพอถ้าแม่ผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆมาเริ่มกันใหม่เนาะเพราะว่าแม่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แล้วก็ ทุนทรัพย์ก็น้อยเพื่อนๆเดี๋ยวแม่จะพาเพื่อนๆไปดูคุณพ่อผัด อะไรผัดเต้าหู้ถั่วงอกที่ของโปรดแม่แม่ชอบมากเลยอะถ้ารู้ว่ามีแม่จะไม่กินน้ำพริกเลยนะ โอเคจ้ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะ FC แม่ 2,670 กว่าคนแม่ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไม่ทิ้งแม่นะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามดูคลิปแม่ตลอดแม่แหม่มขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะสวัสดีค่ะ